ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ฟีเจอร์อัปเกรดใหม่ ทันสมัย โมเดิร์นไปอีกขั้น ความพรีเมียมใหม่ Connect ให้ชีวิตมีคลาส Yamaha Grand Filano ใหม่
จะออกที่ศูนย์หรือบริการทำสัญญาถึงบ้านก็ได้ไม่ต้องดาวน์โปรช่วยผ่อนไม่ค้ำรับประกันครบถ้วน ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรจัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขาสะดวกสบาย สิบหก สาขาทั่วเพชรบูรณ์สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด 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 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีชาศรีเรืองฤทธิ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์กล่าวว่าการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ได้ร่วมนำบุคลากรทั้งในส่วนของคณาจารย์และนักศึกษาร่วมพิธีเปิดการจัดงานในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจัดชุดการแสดงเข้าร่วมบริเวณลานวัฒนธรรมสัญจรจำนวน สิบเอ็ด ชุดการแสดงทั้งการแสดงในรูปแบบของศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านและศิลปะการแสดงร่วมสมัยนอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ยังได้จัดนิทรรศการศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมหรือ เอ ไอ ซี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ โดยภายในนิทรรศการมีการจัดกิจกรรมต่างๆมากมายดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง นิทรรศการศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรม จังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีเกษตร โดยสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตนำเสนอเครื่องอัดแท่งมะขามแปรรูป เครื่องตัดก้อนมะขามอัดแท่งเครื่องกรอกข้าวหลามกึ่งอัตโนมัติ นวัตกรรมและเทคโนโลยีเกษตร โดยสาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้าอุตสาหกรรม นำเสนอปั๊มน้ำพลังงานอาทิตย์ เครื่องอบแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ แบบพาราโบลาโดมร่วมพลังงานไฟฟ้า กิจกรรมที่ สอง งานแนะแนวการศึกษา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมถึง สี่ กุมภาพันธ์ กิจกรรมที่ สาม งานคลินิกเทคโนโลยี กิจกรรมที่ สี่ นิทรรศการเทคโนโลยีการเกษตร และเทคโนโลยีอุตสาหกรรม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม นำเสนอการประดิษฐ์ของที่ระลึกจากกรรมวิธีการทำลวดลายบนแผ่นไม้ด้วยความร้อน โดยสาขาวิชาวิศวกรรมการผลิตและการจัดการ อุปกรณ์สำรวจและช่วยเหลือด้วยระบบ แอล โอ ที โดยสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ปั้นแป้งของที่ระลึกพวงกุญแจแม่เหล็กติดตู้เย็น โดยสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม นวัตกรรมทางวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ โดยสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นำเสนอการทำสวนในขวดแก้ว เบเกอรี่ผ้าขนหนู การกัดกระจก โดยสาขาวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี การเลี้ยงไส้เดือน มูลไส้เดือน น้ำหมักมูลไส้เดือน วัดสีไข่ วัตถุดิบสมุนไพรอาหารสัตว์ รีดนมวัว โดยวิชาเอกเทคโนโลยีการผลิตสัตว์โมเดล การจัดการเกษตรสมัยใหม่ภายใต้ บี ซี จี โมเดล โลกสวยด้วยมือเรา ระบายสีกระถางต้นไม้ ปลูกต้นอ่อนข้าวสาลีจากเศษวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรโดยวิชาเอกการจัดการเกษตรสมัยใหม่ตักปลาพาเพลินชุดเพาะไข่ปลานิลเคลื่อนที่หอยเชอรี่สีทองโดยวิชาเอกการประมงและในวันที่ สองถึงสี่ กุมภาพันธ์มีการนำเสนอมหัศจรรย์พันไม้โดยวิชาเอกเทคโนโลยีการผลิตพืชประดิษฐ์พวงกุญแจมะขามหวานโดยสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ต่อเติมแต่งบ้านในฝันโดยสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมโยธา